สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คอหวยทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เคารพรักนะครับผม มื้อนี้นะครับผมกะพาพี่น้องมาชมนะครับเด้อ หวยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ หวยหลวงปู่ทองคำเนาะครับเนาะ งวดนี้นะครับผมหลังจากที่เข้ามานะครับ 11 งวดติดแล้วเนาะครับเนาะ กะงวดนี้กะมาตามกันต่อเบิ่งพี่น้องครับว่าสิเป็นแนวใดเนาะครับเนาะ ทั้งอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อครับเด้อนะครับ หลวงปู่ทองคำให้มาแล้วครับ ให้มาแล้วนะครับเนาะ เลขสวยๆนะครับผม เด่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งกันว่ามีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ หลวงปู่ทองคำให้มานะครับ 879 นะครับผม แล้วก็ 52 592 นะครับผมเนาะ สองตัวล่างครับผม บนล่างนะครับ สองตัวล่างนะครับผม หลวงปู่ก็บอกว่าเด่นแฮงอีหลีก็ 97 เด้อครับเด้อ 97 เด่นแฮงครับ แล้วก็รองมาก็ 83 นะครับผม แล้วก็กันเด้อครับเด้อ 47 ว่าซั่นครับผม ก็ฝากเพื่อให้เป็นพี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ หลังจากหลวงปู่บอกว่าเข้ามาแล้ว 11 งวดนะครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว 11 งวด ก็มาตามกันเบิ่งว่างวดนี้สิเป็นจังไดเนาะครับ เพื่อผมกะแอดมินนะครับผมก็ได้นำมาให้ แอดมินก็ได้นำมาให้เป็นแนวทาง ให้พี่น้องเฮาได้รับชมเบิ่งเนาะครับเนาะว่าโดนใจพี่น้องบ่เนาะครับเนาะ คันโดนใจก็ให้พี่น้องเก็บไปลองพิจารณาเบิ่ง เพื่อในการเสี่ยงดวงงวดวันที่ 16 เนาะพี่น้องเนาะ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม